ชลบุรีเหมือนกันไปดูอีกพื้นที่นึงครับอำเภอเมืองเลยฮะตำบลบ้านปีก ก็เทศบาลเมืองอ่างศิลาเร่งดำเนินการช่วยเหลืออยู่นะครับตอนนี้สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมก็ได้ดำเนินการลอกคลองเพื่อให้น้ำเนี่ยระบายได้เร็วขึ้น ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณคลองขโมยตำบลบ้านปีกอำเภอเมืองชลบุรีนายพงพันธ์เกิดอ้นมีนายสุทธิกลมกล่อมรองนายกเทศมนตรีเมืองอ่างศิลาแล้วก็มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองอ่างศิลาครับโอ้โหรีบไปเลยฮะให้การช่วยเหลือผู้ที่รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมตอนนี้เนี่ยเร่ง ลอกคลองบริเวณคลองขโมยอยู่ด้านหลังหมู่บ้านสิริพัฒน์สอนครับระหว่างที่ลอกคลองเนี่ยก็สังเกตเห็นว่ามีขยะพลาสติกขวดน้ำเศษไม้วัชพืชเยอะมากครับที่ไปอุดตันทางระบายน้ำซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำเกิดการท่วมขังแล้วก็ไม่ระบายออกไปแล้วก็ยังได้เตรียมการแก้ปัญหาในระยะยาวไว้ด้วยนะครับด้วยการสร้างคลองแบบเทคอนกรีตโดยรอบตลิ่งครับเพื่อไม่ให้วัชพืชเนี่ยไปเติบโตแล้วก็ยังช่วยลดปัญหาขยะวัชพืชในลำคลองได้ด้วย นอกจากนั้นนะครับยังขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนเนี่ยทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางนะครับอย่าไปทิ้งลงในแม่น้ำลำคลองโอ้ประโยคนี้ได้ยินมานานแล้ว
อืมค่ะ <chuckles> นะคะก็
ก็ยังมีอยู่
ค่ะ
แล้วมันจะเป็นผลลัพธ์แบบนี้แหละฮะเราเองแหละครับที่รับความเดือดร้อน